ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เรามานำเสนอครับผมตู้ลำโพงบลูทูธพลังงานแสงอาทิตย์ครับผมเหมาะสำหรับยุคนี้แน่นอนสำหรับใครที่อยู่ไร่อยู่นาครับผมโอ้อยู่นาบรรยากาศแจ่มใสครับเครื่องยังก็ปอทอพาไปดังดิแมสก็ไม่ได้ใส่ครับแบบโอ้โหสบายใจมากเลยครับผม นำเสนอแล้วครับใครที่นอนนาอยู่หรือต้องการซื้อฝากพ่อครับกับลำโพงพลังงานแสงอาทิตย์ครับผมตอนกลางวันแล้วก็ตากแดดไว้ครับผมกลางคืนก็ฟังเพลงได้หรือตอนกลางวันแล้วก็ตากแดดด้วยฟังเพลงด้วยได้หมดครับผมข้างหลังก็มีองค์ประกอบทุกอย่างครับข้างหลังนี่ครับข้างหลังมันจะมี capture 1ตัวครับสำหรับชาร์จแบตหน้าจอก็บอกว่าแบตเหลือกี่ขีดครับตอนนี้แบตเราเหลือแค่2ขีดครับผมเพราะว่าอันนี้ยังไม่เคยชาร์จแบตเป็นตัวใหม่ออกมาจากโรงงานเลยครับผมครับข้างในเราก็มีแบต7แอมป์1ลูกครับผมครับ12โวลต์7แอมป์1ลูกครับการใช้งานชุดนี้อย่างต่ำ 5-6 ชั่วโมงครับผมใช้งานต่อเนื่องได้ครับผมสำหรับฟังครับผมแต่อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับไม่จำเป็นต้องเปิดแรงครับเปิดเบาๆก็ดังแล้วครับผมเพราะว่าเราฟังเพลงคนเดียวครับผมชุดนี้ก็พิเศษหลายอย่างครับไม่ว่าใครอยากจะฟังวิทยุก็ฟังได้ครับผมบลูทูธก็ฟังได้ครับผมหรือใครมีแฟลชไดรฟ์ครับอยู่ท้องไร่ท้องนาขึ้นโทรศัพท์มีก็ใช้แฟลชไดรฟ์เข้าเลยครับผมสามารถเปิดเพลงฟังได้ครับผมครับไม่ว่าจะอยู่นาครับผมครับมีสายเสียบ USB ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์เราได้เลยครับผมไม่ต้องใช้อะไรหรือแสงสว่างครับผมแสงสว่างหรือใครได้มีหลอดไฟ 12 โวลต์ก็สามารถขันเข้าตรงนี้ได้เลยครับผมไฟ 12 โวลต์ออกไปเลยครับผมครับแล้วก็ 2 จุดนี้ก็สามารถเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ครับผมครับตัวเดียวคุ้มครับผมครับ 3,990 บาทเท่านั้นครับผมครับกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาอย่างเงี้ยครับผมยุคกักตัวโควิดครับอีกหน่อยต่อไปผมว่าคนก็หนีจะไปอยู่นาทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหในเมืองอยู่ยากครับผมครับชุดนี้ไม่ต้องซื้อแบตเพิ่มครับผมครับอย่างสมัยแต่ก่อนเป็นธานินครับซื้อถ่านมาใช้ตัวนี้ไม่ต้องใช้ถ่านครับข้างในมีแบตทุกอย่างไม่ได้เปลืองไฟชาร์จแบตไม่ต้องเสียบไฟชาร์จแบตใช้แสงแดดชาร์จแบตครับผมซื้อ 3,990 บาทจบเลยครับไม่ต้องมีไฟมีอะไรก็สามารถเปิดดังได้เลยครับผมครับมาทีนี้เรามารีวิวการใช้งานคร่าวๆของชุดนี้ครับผมในชุดนี้จะเป็นบลูทูธพลังงานแสงอาทิตย์ครับไฟ 12 โวลต์ตัวเขาก็สามารถใส่ 220 ได้ด้วยนะครับแล้วแต่เราจะทำครับผมอันนี้เป็นตัว 12 โวลต์ที่เราปล่อยไฟออกมาครับเราก็เสียบเข้าเลยครับเสียบปุ๊บติดปั๊บนะครับผมครับพอติดแล้วครับผมก็รอเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธเข้าได้เลยครับผม
Device is connected.
ตอนนี้เครื่องได้จับคู่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วครับผมครับก็สามารถเปิดเพลงได้แล้วครับผมตอนนี้ผมเปิดเพลงจากโทรศัพท์นะครับผมนี่ครับไร้สายนะครับไม่ต้องเสียบสายครับผมไร้สายครับ นี่สามารถเปิดเลย
ใจนี้คิดฮอดอีหลีคืออ้ายเท่านั้น
คิดถึงตอนเรากอดกันน้องรู้ไหม
บรรยากาศดีครับผมควันครับสโมกครับผมเอฟเฟกต์ดีมากครับผม เชื่อมต่อบลูทูธไปแล้วครับผมมาถ้าเราไม่มีบลูทูธถ้าเรามีโทรศัพท์ไม่มีเน็ตหรอครับผมครับ เราก็สามารถเสียบ USB เข้าตรงนี้ได้หรือไม่มีแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ก็สามารถรับฟังข่าวสารรับฟังวิทยุได้ทุกอย่างครับผมมาดูโจทย์การรับฟังวิทยุกันครับผมครับ
เสมอ
ครับกดตัวนี้แช่ไว้ครับผม
น้อง
ล
ที่ว่า running เนี่ยคือใจสัญญาณตัวนี้นะครับสัญญาณเข้าตัวนี้คือจะดังถ้าว่า running ครับกดอีกครั้งหนึ่ง
FM
นี่ FM ที่หนึ่งมาแล้วครับ
การสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่ง
นี่ครับ FM ครับ
กล่าวถึง
สำหรับคนแก่ที่อยากฟังข่าวแล้วก็การจูนขึ้นครับผมครับจูนขึ้นเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมเราสามารถกดตรงกลางหนึ่งครั้ง
แจ้ง พื้นที่อื่นๆต่อไปเช่นพื้นที่จังหวัดกระบี่พังงาเกาะ ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
นี่ครับตัวนี้กำลังวิ่งไปแล้วครับผมวิ่งหาคลื่นแล้วครับผมตัวนี้
ชนในพื้นที่
เป็นระบบจูนขึ้นอัตโนมัติครับเพื่อล็อกคลื่นไว้สำหรับเราฟังต่อไปไม่ได้จูนอะไรมากมายครับผมพอได้คลื่นปุ๊บแล้วก็สามารถเลือกตัวนี้เลยครับผมว่าคลื่นไหนคลื่นไหนก็เหมือนอยู่บนรถยนต์เราครับบนรถยนต์เราในหน้าจอรถยนต์เราครับผมครับตอนแรกก็จูนอัตโนมัติต่อไปก็เครื่องก็ล็อกไว้ให้แล้วก็สามารถขยับเลือกหาช่องได้เลยครับผมมาครับตอนนี้ก็เลือกคลื่นมาอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผม
การวางผิว
ทีนี้การขยับช่องตัวไหนตัวนี้ครับผมนี่ครับ นี่ขยับอีกหนึ่งช่อง
กระจ่างใสโลชั่นน้ำหอมในรูปแบบ
นี่ทุกคนก็สงสัยว่าอันนี้คืออะไรครับอันนี้ก็คือเสาอากาศของเขานะครับผมนี่เสาอากาศของเขาครับนี่ครับพยายามวางสูงไว้ครับผมไม่ใช่อะไรครับเสาอากาศของเขานะครับดูผมเปิด
หอมจากฝรั่งเศสมีจำหน่ายแล้วที่
นี่ครับชัดเลยไหมครับผมนะครับ เอาลงมาข้างล่าง
เซเว่นที่ร่วมรายการ
นี่ก็มีพลิกน้อยนิดหน่อยครับผมนี่คือเสาอากาศของเขาครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ
หัวเชื่อปณิธาน
หรือเราจะ ช่องนี้คลื่นนี้ไม่สนใจแล้วก็ขยับอีกปุ๊บ
หมู ตับสไลด์ เนื้อหมัก หมูกระทะ ผักสด
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะโฆษณาหลายครับสำหรับวิทยุครับผม
ใหม่บริการส่งถึงที่
นี่ครับการใช้งานก็คร่าวๆประมาณนี้ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูครับผมสำหรับใครที่นอนได้นอนนา
ร้าน
นอนได้นอนนาครับไม่จำเป็นต้องเปิดแรงขนาดนั้นครับผมเปิดแค่นี้ก็ผมว่าก็ดังแรงพอแล้วครับผมมาที่เรามาฟังเสียงข้างหน้าดูครับผมจะใช้ระบบบลูทูธเปิดนะครับผม
สูตร
นี่ครับหลังจากที่เราอยู่วิทยุครับผมแล้วก็
ยาดมไผ่
กดตัวนี้แช่หนึ่งครั้งครับผม
The Bluetooth device is ready to pair.
นี่ครับผม เขาจะกลับมาระบบบลูทูธทันทีครับผมก็สามารถเปิดได้เลยครับ
The Bluetooth device
นี่ก็เชื่อมต่อบลูทูธอัตโนมัติครับผมครับ
is connected successfully.
มาเราฟังเสียงบลูทูธกันเลยตั้งไว้คันแทนาฝั่งนี้แต่เราไปดำนาสามเข้าฝั่งโน้นตกล้าวจะคักเลย <laughs> จะสามเข้าหรือยังไงเนาะหรือลกหญ้า
มา
เอาครับต่อผลงานกันเลยครับผม
คิดถึงสุดหัวใจ คิดถึงแต่น้องคนเดียวรู้ไหม
คิดฮอดอายเด้อได้ยินน้องบอกเมื่อใดสิพอได้พบหน้ากันคิดฮอดอายนั้น มันยังอยู่ในหัวใจ
วันไหนเรามาพบกัน
พบกัน
ขอกอดให้หายคิดถึง
ขอกอดให้ จนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจอ หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองสีคอยท่า สัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชายจะรัก
ครับผมเป็นไงครับฟังเสียงแล้วผมว่าก็ตอบโจทย์กับใครที่ชอบบรรยากาศแบบทุ่งนาสบายๆครับผมตอบโจทย์เลยครับชุดนี้ครับผมกับชุด 3,990 บาทตัวนี้ครับผมเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ 10 วัตต์ข้างในแบต 7 แอมป์นะครับผมข้างหลังก็มี captor ควบคุมการชาร์จแบตครับครบทุกอย่างในตัวเดียวกันเลยครับผมครับเอาละครับผมเจอกันโปรเจกต์ต่อไปครับผมจะทำเป็นบ้านนอนนาครับบ้านน็อกดาวน์ครับผมที่มีพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ข้างบนแล้วก็มีเครื่องเสียงด้วยครับผมตอนนี้กำลังคิดครับผมอีกไม่นานเกินรอครับผมเจอกันกับโปรเจกต์ใหม่ครับผมครับขอบคุณครับผม